โค้ชปาร์คแพ้แต่ยังลั่นเวียดนามสู้ได้ทุกทีมในอาเซียน กัปตันดาวทองบอกปีหน้าเวียดนามจะแกร่งขึ้น มาโน่รับชิงอินโดนีเซียไม่มีใครเป็นต่อ ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ จบลงไปแล้วครับฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันยี่สิบ ครับเกมนัดที่สองรอบรองชนะเลิศครับระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามนะครับ นัดแรกทีมชาติไทยชนะเวียดนามมาก่อน สองต่อศูนย์ จากประตูของเจชนาธิปสงกระสินนะครับทำให้ก่อนลงเตะในแมตช์ที่สองเนี่ยเรากุมความได้เปรียบอยู่สองประตูนะครับ ก็เกมที่สองนั้นเป็นเวียดนามครับที่พยายามจะบุกใส่ไทยครับตั้งแต่ต้นครึ่งแรกนะครับ แต่ว่าครึ่งหลังมาโนโพกิ้งเองก็สามารถปรับเกมได้ดีครับใช้กองหลังห้าคนนะครับใช้ประการหลังตัวการสามคนเข้ามาช่วยกันอัดนะครับทำให้เวียดนามไม่สามารถเจาะประตูทีมชาติไทยได้นะครับ ทำให้จบเกมนัดที่สองนะครับในรอบรองชนะเลิศทีมชาติไทยเสมอกับเวียดนามศูนย์ต่อศูนย์นะครับ สกอร์รวมสองนัดทีมชาติไทยชนะเวียดนามไปสองต่อศูนย์ ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนะครับไปพบกับอินโดนีเซียนะครับ ก็จะแข่งนัดแรกนะครับรอบชิงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมครับ แล้วก็นัดที่สองวันที่หนึ่งมกราคมโดยจะแข่งขันในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับแต่ว่าในรอบชิงชนะเลิศนัดแรกนะครับ เจ้าอุ้มครับธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายทีมชาติไทยครับโดนโทษแบนหนึ่งนัดนะครับนัดแรกจะลงสนามไม่ได้ครับเพราะว่าติดโทษใบเหลืองครบสองใบพอดีนะครับ ไปดูหลังจบเกมกันบ้างนะครับโค้ชปาร์คฮังซอครับกุนซือของเวียดนามกล่าวว่า เราแพ้ครับและยังไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตตอนนี้ผมยังไม่ได้คิดตอนนี้ยังไม่รู้สึกอยากจะพูดอะไรเราล้มเหลวในผลการแข่งขันเวียดนามไปไม่ถึงรอบชิงชนะเลิศน่าเสียดายที่เราแพ้แต่เราก็ทำดีที่สุดแล้วผมยืนยันว่าเราทำอย่างดีที่สุดแล้วจริงๆ อย่างไรก็ตามครับมีผู้สื่อข่าวที่ถามโค้ชปาร์คนะครับโดยถามว่าการที่ไทยชนะเวียดนามแชมป์เก่าได้ในศึกชิงแชมป์อาเซียนครั้งนี้ถือว่าเป็นการโค่นเวียดนามลงจากเบอร์หนึ่งในภูมิภาคหรือไม่นะครับ โค้ชปาร์คตอบว่าไม่ได้ประเมินเรื่องนี้แต่เวียดนามสามารถสู้ได้ทุกทีมในอาเซียนครับ แดนเกลก๊อกไคครับกัปตันทีมเวียดนามกล่าวขอโทษแฟนบอลเวียดนามนะครับโดยบอกว่าทีมชาติเวียดนามลงเตะกับทีมชาติไทยแมตช์นี้ด้วยสปิริตนักสู้แต่โชคไม่เข้าข้างเราเดินทางด้วยกันมาด้วยระยะทางอันแสนยาวนานตั้งแต่ต้นปีแล้วพยายามทำอย่างดีที่สุดที่จะแสดงออกมาให้ทุกคนได้เห็นแต่น่าเสียดายที่เราต้องตกรอบอย่างไรก็ตามเวียดนามจะกลับมาอย่างแข็งแกร่งในปีหน้าครับ นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของทางฝั่งเวียดนามนะครับ ส่วนทางฝั่งมาโน่ โพกิ้งกุนซือทีมชาติไทยกล่าวหลังจบเกมว่า เรารู้ดีว่าเกมนี้จะเป็นเกมแบบไหนหลังจากที่เราเตรียมทีมกันมาสองวันเราต้องพยายามรับมือเรารู้ว่าพวกเขาจะมาเล่นเกมรุกโดยเฉพาะข้างหน้าห้าคนมีแต่ตัวรุกทั้งนั้นพวกเขาจะต้องพยายามสร้างโอกาสแต่การเปลี่ยนตัวของเราในช่วงพักครึ่งมันช่วยเราได้เยอะโดยเฉพาะการลงไปเล่นของเอเลียสดอลเลาะที่ช่วยแบ่งเบาภาระของสองกองหลังได้เป็นอย่างดีทำให้เราสามารถรับมือกับบอลยาวของเวียดนามได้ดี ส่วนพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลเขาเปรียบเสมือนนักรบที่คอยปกป้องแนวรับของเราและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเรารับเป็นทีมมีวินัยและต้องชื่นชมทุกคนที่ทำได้สำเร็จ มาโน่ยังกล่าวด้วยว่าผมถูกจับตาว่าเป็นโค้ชที่เล่นเกมรุกแต่วันนี้เราก็แสดงให้เห็นแล้วว่าทีมของเราก็เล่นเกมรับได้ดีก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์เราไม่ได้มีเวลามากมายเหมือนกับทีมอื่นในการซ้อมแท็กติกหรือระบบตามที่เราต้องการแต่ในตอนนี้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีถ้าเรามีเวลามากกว่านี้เราก็หวังว่ามันจะดีกว่าที่เป็นแต่ต้องชื่นชมทุกคนโดยเฉพาะเกมรับวันนี้ ผมดีใจและภูมิใจมากกับนักเตะในทีมทุกคนมันเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมเราอาจจะเล่นได้ดีกว่านี้ครองบอลได้ดีกว่านี้แต่สุดท้ายเราก็เข้าชิง เรามีสกอร์ตุนไว้แล้วสองลูกวันนี้มันเป็นการเล่นที่ยอดเยี่ยมในแบบของเราเราช่วยกันเล่นเกมรับทำงานกันเป็นทีมรับแรงกดดันจากเวียดนามได้ดีโดยเฉพาะในครึ่งหลัง ต้องขอชื่นชมทุกคนเราดีใจมากที่ได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแต่ข่าวร้ายคือเราต้องเสียฉัตรชัยบุตรพรหมที่มีการบาดเจ็บและดูว่าท่าจะหนัก เราต้องขอบคุณเขาที่ป้องกันในจังหวะนั้นให้กับเราเราจะพยายามทำอย่างดีที่สุดในรอบชิงชนะเลิศเพื่อให้ได้แชมป์เพื่อบอยที่ได้รับบาดเจ็บหนักในเกมนี้ มาโน่กล่าวทิ้งท้ายนะครับสำหรับรอบชิงชนะเลิศระหว่างไทยกับอินโดนีเซียไม่มีใครเป็นต่อแม้ว่าเราจะมาในฐานะทีมเต็งแต่เกมในรอบชิงมันเป็นทีมที่ดีทั้งสองทีมอินโดนีเซียเป็นทีมที่ดีผมได้ดูพวกเขาเล่นมาแล้วสามเกมทั้งรอบแบ่งกลุ่มและรอบรองชนะเลิศทั้งสองนัดเพราะฉะนั้นอันตรายและยากสำหรับเรา แต่สำหรับเราตอนนี้เราต้องพักฟื้นร่างกายเราต้องวางแผนให้ดีเพื่ออีกสองเกมในนัดชิงและเล่นให้ได้ตามแผนที่วางไว้ ย้ำอีกครั้งครับสำหรับเกมนัดชิงชนะเลิศครับศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบ เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup นะครับระหว่างทีมชาติไทยกับอินโดนีเซียจะแข่งขันนัดแรกนะครับ ยี่สิบเก้า ธันวาคมและนัดที่สองวันที่หนึ่งมกราคมปีหน้านะครับเตะกันที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์นะครับในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี แล้วก็ทาง เอ เอส Play นะครับ สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ